หยางชงโถ ออกมานะ เจ้าหวันจื้อ หยางชงโถ ออกมานะ ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ดี จะไม่ยอมออกมาใช่ไหม
ไม่เป็นไรใช่ไหม คุณทำอะไรเนี่ยคุณว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะอยากจะตายหรือไง บ้าจริง
ฉันน่าจะรู้แต่แรกว่าคุณคือหยางชงโถ คนเป่าแซกก็คือคุณนะ หยางชงโถ หยางชงโถหยุดนะ
ผมไม่ใช่ อยากชงโถเป็นใบ้ตาบอด และตายไปจากโลกนี้แล้ว คุณจะคิดมากได้ไหม โลกนี้ยังมีคนรอคอยคุณอยู่ คุณอย่าโง่เลย ผมคือโจ้หวนจื้อเป็นเซลล์ขายประกัน
คุณไม่ใช่
ถูกต้อง ผมไม่ใช่ ความจริงผมเป็นนักต้มตุ๋น ผมมาเพื่อหลอกคุณ คุณเข้าใจไหม คุณเกลียดผมไม่ใช่เหรอ
บอกความจริงมานะ มีอะไรทำไมถึงไม่ยอมบอกฉันล่ะ คุณเก็บอะไรไว้ในใจอะ ทำไมไม่ยอมรับฉันล่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ยอมรับคุณ แต่ผมไม่ใช่คนที่สมบูรณ์
เอาเถอะ คุณเอาบันทึกนั่นออกมา คุณจับแค่บรรทัดเดียวคุณก็เล่าเรื่องของฉันกับหยางชงโถออกมามากมาย คุณจะรู้ละเอียดได้ยังไง ฉันรู้ว่าคุณเป็นหยางชงโถ คุณไม่ยอมรับฉันก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้คุณต้องมีเหตุผลของคุณ แต่อย่าทำกับฉันอย่างนี้ได้ไหม ฉันได้แต่ทุกข์ทรมานที่คุณต้องจากไป เพราะฉันเจอคุณแต่ก็ไม่อาจสัมผัสคุณได้อะ รู้ไหมมันทรมาน ถ้าคุณจะไป คุณไปเดี๋ยวนี้เลย
ใช่แล้ว ผมกำลังจะไปจริงๆคุณจะไม่ได้เห็นหน้าผมอีกแล้ว เราอยู่คนละที่ อย่าคิดมากอีกต่อไปนะ จำไว้ อย่างชงโถตายไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว ดูแลรักษาตัวเองให้ดีด้วยนะ ผมไปละ ผมต้องไปแล้ว
ได้ ขอโทษนะกรุณารอเดี๋ยว ขอให้ฉันถามคุณข้อสุดท้ายก่อน ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่ง ที่ต้องเห็นคนที่คุณรักเจ็บปวดและทรมาน คุณจะทำยังไงกับเขา
พยายามลืมผมซะ ไปรักคนที่ดีกับคุณเถอะ ใช้ชีวิตอย่างคนอื่นเขามีกัน อย่านึกถึงอดีตที่เจ็บปวดอีกเลย
ได้ ฉันจะไม่บอกเขาเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะลืมเขาจนหมดหัวใจ ฉันจะไม่เจ็บปวดทุกข์ทรมานอีก ฉันจะรักคนใหม่อีกคนหนึ่ง คนที่ฉันรักก็คือคุณไงล่ะ แต่ในหัวใจของฉัน ก็ไม่เคยหนีหายไปไหน คุณจะยอมรับว่าเป็นเขาหรือไม่ก็ช่าง ฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นจู้หวันเจอหรือไม่ แต่คุณรู้หรือเปล่า ตลอดเวลาฉันรักคุณอยู่เสมอฉันรักคุณมานานแล้วด้วย ยังต้องทองคุณฟังให้ดีนะคนที่ฉันรักคือผู้ชายคนนี้ อย่าทิ้งฉันไปนะ คุณอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม